ให้เพื่อนๆ อาหาร3นาทีวันนี้ขอเสนอเมนู ต้มกระดูกหมูใส่ผักกาดดองจ้า อันดับแรกก็ตั้งน้ำให้เดือดแล้วใส่กระดูกหมูลงไปเลยค่ะ ระหว่างนี้เราจะตุ๋นหมูให้นุ่มนะ ใช้เวลานิดนึง เราก็จะไปเตรียมผักกาดดองกัน ผักกาดดองของเราเนี่ยจะนำมาซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆเลยนะ เวลากินนี่กินง่ายมากๆ ซอยเสร็จแล้วนำไปแช่น้ำเลยจ้า เพื่อให้ความเปรี้ยวของเขาออกมานะ ล้างหลายๆน้ำเลยนะขั้นตอนนี้ ยิ่งล้างเยอะก็ความเปรี้ยวก็ยิ่งออกเยอะ เตรียมผักกาดดองเสร็จแล้วก็ใส่ลงไปในหม้อเลยจ้า ตุ๋นพร้อมไปกับกระดูกหมูนั่นแหละ ปรุงง่ายๆนะ ก็แค่แม็กกี้ กับเกลือ2อย่าง ชิมรสตามใจชอบนะจ๊ะ เข้าน้ำเข้าเนื้อกันดีจริงๆเลย ทั้งหมูนุ่มๆ แล้วก็ผักกาดดอง เสร็จแล้วค่ะ ต้มผักกาดดองใส่กระดูกหมู